ของคุณสุนันทานะคะ ของคุณสุนันทา ส่งผ้ามาได้เลยนะคะ ใครที่ต้องการจะขายผ้าไหมนะ มนรับซื้อหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมเก่าผ้าไหม เก่าเก็บเก่าใช้นะคะ เราก็รับ ขอให้ แจ้งแล้วก็ส่งมาได้เลยนะคะ ในเพจของเราชื่อเพจมนตรามหารานีนะคะ เพจภาษาไทยนะคะ พิมพ์ภาษาไทยได้เลยตรงตัว ภาษาไทยตรงตัวได้เลย เป็นเซต ไหม สวยนะ นะคะ หนึ่งชิ้น สวยนะ สอง สาม สี่ ห้า นี้หก หก อันนี้เป็นผ้าถุง อันนี้เป็น เอ่อ เป็นงานชนบทนะ งานผ้าผ้าถุงผ้าไหม เป็นของอำเภอชนบทนะคะ อันนี้สวยใหม่อยู่ ยังใหม่อยู่ แล้วก็ผ้าถุง นี่ อ่ะ เผื่อใครชอบนะคะ ดูไว้ก่อนนะ สวย มนจะเช็คผ้าก่อน แล้วเดี๋ยวตีราคาจะได้ขายเลยนะคะ จะได้ขายผ้าให้ลูกค้าเลย ผ้าถุง ส่วนใหญ่เป็นผ้าถุงตัดสำเร็จเนาะ เนี่ยค่ะ
แต่ดีที่เป็นเอวใหญ่
ใช่ใช่ อันนี้เอวใหญ่นะ เอวใช้ได้เลย เอวประมาณ สามสิบสอง สามสิบสี่อะค่ะ ใส่ได้เลยนะ สามสอง สามสี่ ผ้ามน มนว่าโอเคเลยอะ ยังใหม่อยู่นะ
สำหรับแม่ๆที่มีก้นแล้วก็สะโพกใหญ่อะ
ใช่ใช่ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ ผ้าก็ถือว่ายังใหม่ อันนี้จะเป็นงานตัดสำเร็จ เนี่ยค่ะ งานตัดสำเร็จ ใช้ได้ ใช้ได้
ถือว่างานกริบ
โอเค งานสวย ใช้ได้ งานโอเค ใช้ได้ งาน อืม ตัวนี้สวย ตัวนี้สวย
ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ดีกว่าไซส์เล็กนะ
<laughs> ใหญ่ใหญ่ดี ประมาณเอวประมาณสามสองได้นะคะ แม่แม่ ลายก็สวยนะนี่ ลายงาม เอวประมาณสามสอง
สามสองสามสี่
สามสองสามสี่ได้ได้ สามสองสามสี่ โอ้ย อันนี้งานงานแบบพรีเมียม ตัวนี้งานพรีเมียมนะคะแม่ งานพรีเมียมเลยเนี่ย งานสวย
ใครอยากแก้ก็ขยับตะขยับเอวกับตะขอ่ได้นะ
ไหม ใช สวยมาก ตัวนี้งานดีเลยเดี๋ยว ให้ดู งานดีนะ งานสวยนะ นะ งานสวยดี
ใช่
งานดีนะนี่ ฮะ งานตัดมาโอเคเลย
อือฮึ
อือฮึ แล้วก็
เหลืออีกหนึ่งผืน
นี้ ก็ตัด โอ้ ส่วนใหญ่เป็นผ้าถุงตัดมาหมดเลยอ่ะเฮีย เนาะ แต่สวยดูดิ
แต่เป็นงานกริบ
เออ งานแบบ ตัดมา ตัดมาหมดเลยนี่ ตัดมาหมดเลยนะคะ นี่ ตัดมาหมดเลย เป็นผ้าถุงสำเร็จนะ หนึ่งผืน ผ้าถุงตัดสำเร็จแต่ชอบผืนนี้มากเลย ผืนนี้สวย ผืนนี้สวยเก็บไว้ใส่เองละเนาะ สวย ผืนนี้ก็งาม
เดี๋ยวหนีบแขวน
งาม ใช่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 มีว่ายังไงก็ต้องแขวนสวย ม่วงเนี่ยตัดผ้าถุงหมดเลยค่ะ ต้องทำ เดี๋ยวมนทำไซส์แล้วเดี๋ยวมนแจ้งแม่แม่หน้าเพจ แต่ว่ามนยกดูมนก็รู้แล้วอะค่ะ ว่าไซส์เนี่ยประมาณสามสอง สามสี่ ไม่ ไม่ประมาณนี้อะนะคะ ส่วนใครเอวเล็กกว่านี้ซื้อไปเถอะ เพราะว่าเดี๋ยวมนจะปล่อยราคาไม่แรงหรอกนะ ก็ ก็ให้ราคาแบบ ชนิดที่แบบ เอาปล่อยปล่อยไป เพราะว่าลูกค้าบางทีเขาก็ นะคะ อยากฝากขาย อยากแบบ จะต้องการใช้เงินกันเนาะ บางช่วง บางตอนของชีวิต ก็มาได้เลยเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นผืนมนมีหมดนะ เอาไว้ตัดชุดเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ย อันนี้สวยจังเลยเหมือนผ้ากาบบัว โอเค ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่ต้องการจะขายผ้าไหมนะคะ ก็ส่งมาขายให้มนได้นะคะ ในเพจของเราชื่อเพจว่ามนตรามหารานีนะคะ เอ่อ เราให้ราคาดีนะ ที่สำคัญเราไม่กดราคาลูกค้า เรารู้ว่านะคะ ผ้าเนี่ยเราก็ดู ดูแหละว่าเอองาน
ตามคุณภาพ
ตามคุณภาพนะคะ งานสวยเราก็ให้ราคาดีนะคะ เพราะว่าเราก็ทราบว่าไหมมาจากที่ไหนอะไรยังไงกี่ตะกออะไรเงี้ยค่ะ มนก็เช็คมนก็ดูเนาะ เพราะฉะนั้น ราคาก็มาพร้อมกับคุณภาพนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนนะคะ เพจของเราชื่อเพจว่ามนตรามหารานีนะคะ ใครมีผ้าไหมเก่าใช้ ผ้าไหมเก่าเก็บ หรือว่าผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เป็นของคุณย่าคุณยายนะคะ คุณ คุณทวดนะคะ ที่ เอ่อ เก็บเอาไว้แล้วเนี่ย รั้งแต่จะเกิดความเสียหาย เพราะว่าดูแลไม่เป็นนะคะ ไม่รู้จะเก็บรักษายังไง ทักมาหามนได้เลยนะคะ เพจของเรามนตรามหารานีนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ